สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็มีเรื่องราวดีๆ มีเคล็ดลับดีๆที่จะเสริมดวงนะครับ เติมพลังงานบวกให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนสิ้นปีใหม่นี้ จะเป็นอย่างไรบ้างมารับฟังกันเลยนะครับ นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ จะย่างเข้าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนมองหาคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ และสิ่งที่จะทำให้มีความร่มเย็น มีความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน นั่นก็คือการทำบุญ การเสริมดวงชะตานะครับ และสิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการสวดมนต์ข้ามปีนั่นเองนะครับ การสวดมนต์ข้ามปีนี้เป็นความเชื่อมาตั้งนานแล้ว ถือว่าใครที่ได้ทำนะครับ จะช่วยเติมพลังบุญ จะช่วยทำให้จิตใจเป็นสมาธินะครับ มีกำลังกายกำลังใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีถัดไปนะครับ ดังนั้นแล้วก่อนสิ้นปีนี้นะ ใครสะดวกตรงไหนนะครับ วัดไหนแถวไหน ในใกล้ๆจังหวัดที่ตัวเองอยู่ก็สามารถที่จะไปทำได้เลยนะ และนอกจากการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อปรับทำให้จิตใจสมดุลนะครับ ยังมีสิ่งดีๆที่แต่ละราศีแต่ละธาตุที่จะต้องทำนะครับ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภ และก็ราศีกันนะครับ สิ่งที่ควรทำบุญก่อนสิ้นปีนอกจากการสวดมนต์ข้ามปีแล้วนะครับ ควรจะทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำบุญกับผู้มีพระคุณผู้ที่เลี้ยงดูเรามานะครับ หากในปีนี้ท่านได้ตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ ได้ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ ทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายยิ้มได้มีความสุขนะครับ มันจะเกิดเป็นพลังบุญนะครับ ทำให้ตัวพวกท่านนั้นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วได้รับสิ่งดีๆนะครับ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะครับ อย่าลืมนะ การทำบุญการทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับบ้านอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ชวนท่านไปสวดมนต์ข้ามปี พาพวกท่านไปรับประทานอาหารบ้าง แค่นี้บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านมากแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ได้แก่ ท่านที่อยู่ในธาตุลมนะครับ คือราศีกุม ราศีเมถุน และราศีตุลนะครับ การทำบุญนอกจากการสวดมนต์ข้ามปีแล้ว การทำบุญอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับตัวท่านนะครับ ผลเคราะห์เริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีใหม่ เจอกับสิ่งดีๆได้แก่นะครับ การทำบุญบริจาค อุปกรณ์เกี่ยวกับการศึกษาต่างๆนะครับ หรือไปช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ทำบุญประเภทนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับพวกท่านนะครับ ได้เจอแต่สิ่งดีๆ ได้พบกับโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ และต่อมาคือชาวธาตุน้ำนะครับ ชาวธาตุน้ำคือคนที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิกนะครับ การทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ก็เป็นการไปถวายสังฆทานชุดใหญ่เลยนะครับ ถวายน้ำเยอะๆนะครับ เช่นน้ำดื่มเป็นแพ็คสองแพ็คอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อจะทำให้ชีวิตพวกท่านนะครับ มีความร่มเย็นนะครับ และก็การดำเนินธุรกิจการทำงานจะลื่นไหลนะครับ เหมือนสายน้ำไหลนะครับ ทำให้ไม่มีอะไรติดขัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ชีวิตก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะครับ และสุดท้ายได้แก่คนที่เกิดในธาตุไฟนะครับ ได้แก่ลัคนาราศีเมษ ราศีสิงห์ และก็ราศีธนูนะครับ คนในธาตุไฟนี้ อยากให้ไปทำบุญนะครับ เกี่ยวกับไฟนะครับ เกี่ยวกับแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นถวายหลอดไฟให้วัด เติมน้ำมันตะเกียงในวัดนะครับ หรือการทำบุญช่วยเหลือผู้พิการช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดเนื้อร้อนใจด่วนๆเลยนะครับทำให้เขาได้ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นถ้าทำได้เช่นนี้นะครับบวกกับการสวดมนต์ข้ามปีรับรองว่าสิ่งที่ท่านมุ่งหวังไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเริ่มต้นชีวิตใหม่การทำอะไรใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับบุญนี้จะช่วยเสริมหนุนดวงชะตาให้พวกท่านมีความเจริญก้าวหน้านะครับ เอาละครับนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆในการทำบุญก่อนสิ้นปีที่อาจารย์ได้นำมาฝากทุกๆท่านนะครับหากทุกท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดีมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะเพื่อที่ท่านอื่นๆจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าดีมีประโยชน์ได้นำคำแนะนำจากอาจารย์นี้ไปปรับใช้ในชีวิตแล้วเกิด เขาเรียกว่าสิ่งดีๆในชีวิตมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับและสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟังคลิป ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนึกหวังสิ่งใดขอให้สมดั่งใจปรารถนาทำบุญแล้วก็ขอให้จิตใจเบิกบานอาจารย์ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ